สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ Saosurin พามาชมดอกไม้ ดอกไม้ที่ Saosurin ซื้อมาปลูกในกระถางริมหน้าต่างจ้ะนี่ ทำไมมันมัวมัว วันนี้เนี่ย Saosurin ซื้อมา กระถางละ2 ออย 15 เซนจ้ะเพื่อนๆจ้ะถูกมากจ้ะนี่ ดอกใหญ่นะ อันนี้ Saosurin ซื้อไอ้ ริมข้างทางนะเขาจะมี ร้านขายดอกไม้สำหรับมาปลูกอะเนาะ ที่เขาเพาะปลูกเองอะเพาะขายเองอะจ้ะตามข้างทางอะ มันจะมีเนาะร้านใหญ่ๆอะซุ้มใหญ่ๆอะ กระถางเนี่ยสีม่วงอย่างเงี้ยเนี่ยหนึ่งต้นเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยคือ2 ออย 15 เซนเอกจันเป็นจ้ะถูกมาก วิวจากหน้าต่างข้างบ้าน Saosurin จันเป็นจ้ะดู นี่ดอกสีขาวก็สวยงามมากจ้ะ นี่สีม่วง นี่สีบานเย็น สีขาวนี่สีม่วงนี่ก็สวยจังเป็นจ้ะดู สวยมาก Saosurin ชอบชอบ เดี๋ยว Saosurin พาไปดูอีกกระถางหนึ่งอีกกระถางหนึ่งนะ อันนี้แบบมันพันธุ์เดียวกันนะคะ แต่ว่าวันนี้มันจะเป็นพันธุ์ดอกเล็กเนาะเนี่ยพันธุ์ดอกเล็กๆเนี่ย อันนี้ Saosurin ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะเล็กนิดเดียวเองนะ โอ้เท่าไหร่วะ1 ออยจุด97ค่ะ1 ออยจุด97เซนใช่เนี่ย มันเป็นพันธุ์เดียวกันนะแต่ว่ามันพันธุ์ดอกเล็กนะอันนี้ นี่สีม่วง นี่ แล้วก็ดอกสีขาวเนี่ยสวยๆจังเพื่อนจันเนี่ยอันนี้ดอกเยอะมากเนี่ยสีขาวมันจะห้อยๆลงเห็นไหม อันนี้ Saosurin ก็ซื้อมาจากข้างทางเหมือนกัน กระถางละ น่าจะ1 ออย 50เนี่ย อันนี้สวยมากจ้ะแล้วก็มาแซมปลูกข้างๆตรงนี้ให้มันห้อยๆใช่ไหม เนี่ยมันก็จะห้อยลงนะเดือนเห็นนะ แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวพวกนี้มันก็จะบานแล้วมันก็จะห้อยเหมือนกันจ้ะ ตอนแรก Saosurin ปลูกแบบว่าสีกระถางหนึ่งสีล้วนนะ แต่มันดูไม่สวย ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นแบบว่าผสมสี สีชมพูสีม่วงสีขาวปนกันเลยเห็นไหม เนี่ยแต่ Saosurin ชอบไอ้ดอกสีขาวเนี่ยไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรเนาะ คือมันงามมากจ้ะเพื่อนจ้าเนี่ยเห็นไหม นี่ อันนี้วิวจากข้างบ้านเจ้า หน้าต่างข้างบ้าน Saosurin จันเพื่อนจ้า เนี่ยเป็นกระถางใหญ่แบบนี้เลยจ้ะเนี่ย Saosurin ซื้อมาน่ะ2 ออย 15 เซนเนาะจ้ะเพื่อนจ้าเนี่ยเห็นไหมแบบนี้เลย ซื้อมาจากข้างทางอะเนาะอันนี้ก็สีสวยมากจ้ะ สีบานเย็น เนาะ ไอ้กระถางแบบนี้ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะ ดอกเล็ก เนี่ย 1.97จ้ะนี่ เนี่ย ดูเพื่อนจ้าดอก เขาใหญ่มากเนี่ยถ้าโดนแดดเนี่ยนะ งามงามจังเพื่อนจ้านี่ นี่เห็นไหม ในกระถางนี้ก็เหมือนกัน Saosurin จะปลูกสองกระถางนะแบบเดียวกันเนาะ ตรงนี้จะปลูกดอกเล็กๆ เห็นไหม แล้วก็จะปลูกสีขาวให้ห้อยลง เห็นไหมเนี่ย สวยงามจ้ะเพื่อนจ้าเนี่ย ชอบมาก ดอกเขาเนี่ยเห็นไหม ดอกก็สวยๆจ้ะเพื่อนจ้าดู เนี่ยนะ เนี่ยสวยๆจ้ะเพื่อนจ้าเนี่ย เดี๋ยวก็จะออกดอกเยอะๆจ้ะ แดดดีๆ ถ้าแดดดีก็จะออกดอกเยอะๆเนาะ เนี่ย เมื่อเช้านี่หมอกเต็มเลยจ้ะเพื่อนจ้า เมื่อเช้านี่หมอกเต็มเลย มองไม่เห็นภูเขาเลยจ้ะเพื่อนจ้าเนาะ เพื่อนจ้า ถ้าเพื่อนชอบคลิปของ Saosurin ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Saosurin ด้วยนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ